เที่ยวก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เที่ยวแล้วแอคไปหน่อยแล้วกัน
แอคก็ควรได้
พวกมันลืมไปหมดเหรอครับ
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
เออ กูถ่ายคลิปอยู่ไง แอคแอคแอคเฮ้ย
พี่คนนำทำไมนะ พี่คนนำทำไมนะ
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
คิดอะไรอะเราอะฮะ บอกว่าพี่พี่นำหน้าเขาน่ารักกันบอกเงี้ยเหรอ
คิดอะไร บ้า เออ
นั่นแน่
น้องทำไมเดินเข้าในป่างั้นล่ะ
ความอยาก
<laughs> ทางลัดครับ เขาบอกว่าทางลัดครับ
ไม่อยากลงป่าครับ พี่ครับสวัสดีครับ
หลง อ๋อ นี่ไงเลยชาตินะครับ
มันยาก
ประชาหรอ
ถ้าสุดท้ายใช่ป่ะพี่
ใช่แน่นอนครับนังนัง
ทำไมน้องมีสัตว์
เข้าแถวเลย
ว้าวนี่พี่
อ๋อ
น้องมาเข้าแถวไปไหน
เอาเว้ยจริงเหรอพ่อ
มีแค่นี้เหรอ
ห้อง
ข้างล่างนะคนดูเลยครับ พี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อืม ใครเปิดเพลงวะ
อยากอยากอยากฟัง
เห็นเด็กน่ารักไม่ได้ชมเย่
สวัสดีค่ะ
ความรู้ครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อเนทนะ
ครับ
ส่วนพี่ชื่อฟ้าค่ะ
มาในนี้ ครับ
วันนี้พวกพี่สองคนจะให้ความรู้เกี่ยวกับไผ่ตายขุยนะคะ เพื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
<laughs>
ใครตายคุย ใครตายคุย
ไผ่ตายขุย
ป่ะ อ๋อ
คุยไม่แก้คุยครับ
โดยตามปกติ
อ๋อนี่ไงครับ
ฟังก่อน
มึงอย่ามาโม้รีบถามมันแล้วว่าเออ
มึงจำ
น้องๆฟังก่อน
ฟังดิ
ครับผมครับ
โดยตามปกตินะคะ ไผ่จะออกดอกครั้งเดียวหลังจากที่จากที่
จากที่เกิด
หลังจากนั้นจะตายทั้งกอภายในหนึ่งถึงสองปี
ครับ
ซึ่งการตายของไผ่ชาวบ้านเรียกว่าไผ่ตายขุยนะคะ
เพื่ออะไรครับ วงจรชีวิตของไผ่ตายขุยนะคะเอ้ยไม่ใช่พี่พูดผิด
คุณไม่ได้อะพี่อย่าเพิ่งหัวเราะครับพี่ตลก
พูดใหม่ได้ครับพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
วงจรชีวิตของไผ่นะคะ
ไง
ครับ
เช่น ไผ่จีนมีวงจรประมาณมีวงจรชีวิตประมาณหกสิบปี
ครับผม
ไผ่ป่ามีวงจรชีวิตประมาณหกสิบปี ไผ่ซางมีวงจรประมาณชีวิตสี่สิบปี แล้วก็มีไผ่อื่นๆอีกนะคะ พวกน้องก็ไป search หากันเอง
ขี้เกียจ search ครับ
ครับผม <laughs>
ไผ่ตายขุยมันจะเป็นแบบนู้นอะมันจะตายยกกอแบบนู้นนะน้อง แหกตาดูเอาเอง
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับนู่นนะครับตายแล้วครับ
ครับพี่ ขอโทษครับพี่
เอาเอาเอาหนูว่า
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับผมไปแล้วครับ
ไป ต่อไป
เอาตัดออกมาแล้วเหรอ
ผมก็ท่าอะไรแน่นะครับ
ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงไปอีกตัวหนึ่งนะมึง
อ้าวพูดอย่างนี้ยังมีเหลืองอ่ะพี่
หมีเหลืองไง
พี่พูดอย่างนี้ยังมีเรื่อง
หมีเกี๊ยว แล้วหมีเกี๊ยว
ต้องบอกก็รู้ครับ
หมีเกี๊ยว
สวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อไนท์นะคะ พี่ชื่อเกดนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ฐานของพวกพี่เป็นต้นไผ่นะคะ
ทิ้งเลย
ก็
ไผ่
ต้นไผ่มีลักษณะสูงยาวและแข็งแรงนะคะ ก็เป็นต้นไม้ประจำปีมะแม ก็ส่วนใหญ่เป็นความ
ไปทานต่อไปแล้วฮะนั่ง
ครับผม
ๆไปไหน
ไก่
ดีแล้วนะครับ
ซุ้มไก่เลยซุ้มไก่ครับ
ซุ่มไก่ ซุ่มไก่ครับ
ยังไม่หมดเลย
สิงไก่ครับยิ้มหน่อยครับ
ครับผมครับผมครับผม
เอ้ยขึ้นข้าวแล้วขึ้นข้าวแล้วขึ้นข้าวแล้ว
คุณครับ
<laughs> มึงกำลังตีกับว่าหอยยาเหรอฮะ